สวัสดีค่ะทุกคน นกค่ะ กลับมาพบกับนกแล้วนะคะ กลับมาเข้าครัวกับนกค่ะ วันนี้นกพามาทำเมนูแกงกะทิค่ะ เป็นแกงกะทิหมูใส่มะเขือม่วงนะคะ นกก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ มะเขือม่วง แต่เพื่อนบอกมาว่า แกงกะทิหมูใส่เขือม่วงก็กินหรอยนะ นกก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ นกก็ไม่เคยลองทำกินดูเหมือนกันนะคะ แกงกะทินกเคยทำ แต่ว่าไม่เคยทำใส่ลูกเขือม่วงอะค่ะ วันนี้นกก็เลยลองเอามาทำดูตามที่เพื่อนบอกค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้เครื่องแกงทิเจ้าประจำนะคะ แล้วก็เคี่ยวเครื่องแกงทิกับหัวกะทินะคะ ให้แตกมันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ทำความสะอาดเนื้อหมูแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ใส่ลงไปในน้ำกะทินะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักแป๊บนึงนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาเขือม่วงนะคะ เขือม่วงจะหั่นแบบนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ชิ้นแบบ อย่าให้เล็กมากนะคะ เดี๋ยวพอเราตุ๋นลง เราตุ๋น เราต้มไปอะค่ะ มันจะเปื่อยนะคะ อย่าให้เล็กให้ใหญ่มาก ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นประมาณสักประมาณ 1 นิ้วค่ะ 1 นิ้วชี้ สักประมาณ 1 นิ้วชี้ได้ค่ะ ทีนี้เราก็กด กด กด กดเขือม่วงลงไปสักนิดนึงนะคะ อันนี้นกยังไม่เติมเป็นหางกะทินะคะ ปล่อยให้เครื่องแกงอะค่ะ ซึมเข้าเขือม่วงสักนิดนึงก่อนนะคะ ปล่อยให้เดือดสักแป๊บนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมหางกะทินะคะ แล้วนกก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป <coughs> ทีนี้ก็ปล่อยให้พุงสักนิดนึงค่ะ ปล่อยให้เดือดสักแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ใส่หางกะทิที่เหลือลงไปนะคะ ให้พอท่วมค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปหมดก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้เดือดไปเลยค่ะ ปล่อยให้เดือดประมาณนี้เลยค่ะ นี่ถือว่าได้แล้วค่ะ ลองตักมาดูค่ะ ประมาณนี้นะคะ หน้าตาอาจจะดูไม่น่ากินนะคะ แต่รสชาติใช้ได้เลยค่ะ นกลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรนะคะ ก็ค่อยๆ ชิม ค่อยๆ เติมไปเลยค่ะ นกไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทำไปชิมไปค่ะ ทีนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ เลยค่ะ แกงกะทิใส่มะเขือม่วงนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อนนกบอกมาว่ากินหรอย นกก็ลองมาทำดูแล้ว ก็หรอยจริงๆ ค่ะ รสชาติของเขือม่วงมันจะออกหวานๆ สักนิดอะค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ